มือกล่องไหนเริ่มแล้ว
ครับเอาเราจังน้อยนะ สวัสดีครับพี่น้องแฟนเพจครับวันนี้มาซอยงานแกงเพิ่นครับ มีที่หมดลาก็ไม่ได้ไปลาครับมาลาดีกับลาหมูลาแมวอยู่ครับ ซอยจูจำเจ้าอยู่นี่นะครับ ทำแบบง่ายๆพี่น้องคืออยากว่าครับ
ว่ามาทางนี้นะอยากคิดว่าพยยศเนี่ย พยยศเจ้าอยู่ไหน เจ้ารถอยู่ไหนมากินลาบหมูน้ำไฟเนี่ย
ตายอ้อมเลยอ้อมเลย
เออเจ้าอยู่ไหน
เอาเบียร์หน่อยเป็น
มากินลาบหมูดิ เจ้าทับใจเด้อพยยศทับใจ
สี่สี่โมง อย่างอ้อม
มากมันเอง
เราทำพันเนี่ยเป็นเห็น
ทับใจเด้อพยยศ
ดาราประจำช่องช่อง เอาเขาเลยครับเสียนต่อครับ เสียนต่อว่า
เอาเอาเอาไหมกันเอาคำนี้กันนะ เออ ฮะ
เมื่อไรครับ
เออตุ้ยตุ้ยก็จะเวิร์กันนะ
ของแท้ของแท้
เออ
สุดยอดดีครับ
เออ
ไปบ่ได้เลยนี่
แซ่บ ของแซ่บอีสาน
เออ
มันบ่แม่นหนักอันนี้ดอกมันหนักอันพี่แหม
ยอดเลย
โอ้แซ่บดีครับนี่ป้า
เมื่อไรครับ
อืม
เมื่อไรกับหันหนังจะปลาข้าวปลาตองกายว่าวันนี้ว่ามาหันหมูว่าว่าแบบนี้ เสียนต่อแล้วว่า
มันมีหนังดิ
ดาราประจำช่อง
ไปแล้ว
ดาราประจำคู่
เสียนต่อเมื่อ
บ่ได้ เขาไปได้ไหม ได้ไหมไหมเห็นมาเขาจัดเลยแม่บัดนี้ ได้ตัวใหญ่
เอาแบบนั้นเลยเสียน
แม่นเฮ็ดอยู่พุ่นน่ะ
เออเฮ็ดให้มันสมบทบาท
ก็ไป
นะมันอย่างยังไงไปน้ำใส่ต้องปรุงไปน้ำตัว
เตรียมพร้อมอาหารการกิน อีสานนี่เตรียมพร้อมแล้วว่ามีหยังครบ
ปัดไปว่าปัดไปว่ามันบ่คือยอดเหลี่ยมบ้าดิฮะ
โอ้ยหลายพื้นบ่นั่นพื้นนึงบ่ถือพื้นนึงก็ถือ
นักล่าลูกน้ำเสียวไงครับล่าล่าหมูเลยครับล่าหมูล่าแมวอยู่
ว่าแล้ว
มันมาแมวเด้อ
เมื่อเมื่อ
เขาก็แล้วกันมากดไลค์กดติดตามนะครับ
มื้อนี้ล่าสัตว์มื้อนี้ล่าสัตว์ใหญ่ก่อน เออ
ล่าสัตว์
เออล่าสัตว์บกอืม
ร้อยโลแล้วครับ
เออ
ร้อยโลแล้ว
โอ้
เขียนต่อเข้ามา
เป็นต่อมาขึ้นนี่
พี่น้องเขามาแล้วกันมานะครับเด้อ
นี่ล่าบ่ ทำอย่าคง
นักข่าวลูกน้ำเสียวไงทางทางกูคนละข้างเข้าเลยนะครับมีงานกินดอง
เออ
ลูกหลานเอาลูกเอาผัวเอาเมียครับ
มาลุ้นหมูมาแล้วนายแพทย์มาแล้วนายแพทย์มาแล้ว
มา มาคนนายแพทย์สนามมาเลย
เนี่ยครับ
แม่แม่สอนมาแล้ว
เออมื้อมื้อมื้อนี้นี่
มันสิมาทำแผลอย่างเดียวเด้
มื้อมื้อมื้อนี้นี่หมูหมูหมูปลอดสารครับมีคนนายแบบมาตรวจพร้อม
พาโดยอ
พานอยอแล้ว
เออ
พาโดยอ
เออแมน
ปลาดอยอ
เออ นาย นายแพทย์ปศุสัตว์เกษตรวิสัย ถือเข็มถืออย่างนี้ตอนนี้กูก็สิงถือมีด
ถึงแง่
เนี่ยเออพวกนี้ก็เป็น หลานไส้หรือว่าน้องไส้นะครับนี่ขาดงานมามางานแต่งนี่แหละ มาการแต่งหลานนี่แหละว่าซั่น
มาจับยีเดียนขายอยู่ที่
ขาดงานมาหยังหยังกับพี่น้องกันเฮากับมาซอยกันมาหยังกันนี่ล่ะว่าซั่น
เดียนรวด
เออครับเบิ่งหน้าค่าตาไว้นะครับนี่คนบ้านเฮานี่ล่ะคนบ้านกูกับสิงของเฮานี่ล่ะ นี่ครับนี่พ่อใหญ่แม่ใหญ่เฮากันนี่
แม่นพ่อใหญ่ประยุทธ์อยู่ไส
นี่พ่อใหญ่เราฝากตะความไปหาพ่อใหญ่ประยุทธ์
คิดว่าเนาะแม่
เอามาอีกเลยเด้อเจ็ดพันหมดแล้วว่ะ
เจ็ดพันบ่ อันนี้บ่คู่กันปานใดว่าซั่นแล้วว่าเอา ไอ้มันทั่วถึงกันจักหน้อยแล้วนะ
พ่อใหญ่ประยุทธ์มามา
เออครับ การทันของเซียนต่อเฮาครับ
บ่บ่แม่นบ่แม่นอันนี้จะตึกแหเลยครับประเภทหันกับปลานี่คือกันเนี่ย
นี่
บ่แม่นหันสู้ขี้ซั่วบ่ได้เลยเขาบ่กินดิ
ผมเป็นเสียแต่สนามเลยที
หันหันกับหันแบบอนามัยแบบหยังว่าติ
แพทย์มีตรวจการบ่
เออนี่ครับ ผู้ตรวจการของเขาครับนี่ครับแพทย์สนามของเขาไปตึกแหกันเล่ากันลาเป็นนายแพทย์ประจำครับเลย ทางบนก็เป็น ครับนี่ มือขาครับนี่มือขานี่ ขาปลาใหญ่ก็เจ๊งครับขาขาหมูนี่ฮะครับครับนี่เบิ้งเบิ้งมีโตเนาะนี่เรียวผ้าผ้าฟันลงแต่ละบาทนี่ครับนี่ น้องเบิ้งเอาเลยครับสุดยอดที่ดีครับ
มันเต็มสูตรตัวเรื่องอะไรเต็มสูตรแล้วเด้อ
ครับนี่ พี่น้องเขามาแล้วก็มาเบิ้งนะครับเด้อ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้นี่แน่เป็นกำลังใจให้
ถ้าแม่นบ่ไล่บ่นี่ให้มันบ่ไหวเด้อไปก่อนนะครับผม
ครับ
ฝากกดติดตามซับสไครต์มาใส่ ผ้าหมูได้
นี่แหละคนอีสานมวนกันจังซี่แหละครับ ครับแม่นด้วยกินก็กินแบบนี้นะ
เออครับนี่แหละ ขาดว่าได้ก็ยังนั่นแหละครับนี่ บักห่วงเขาแหละครับ
อย่าลงงานเขา
กันห่วงใหญ่กับกันขวดใหญ่กับห่วงใหญ่ก่อใหญ่ครับออกแตกเหนียงแตกหยังไปกันขวดน้อยมันก็ เออห่วงน้อยห่วงหยังไป มันญาติตั้งแต่ว่ามันแตกกันมันเป็นยังกว่าเขาอันยังกว่าอัน ถอขาวแม่บางอย่างข้อห่วงอะไรวะ
กันแล้วก็ห่วงใหม่
ห่วงเข่าล่วงเข่า
ข้อห่วงใหม่นะมันก็ยังไม่ได้
ไปใส่แล้วไปแล้ว
ย่านตะข้อล่วงใหม่นะว่าเสี้ยนต่อเข้ามาครับ
มวนที่สุดเลยมากินน้ำกันเด้อ
แล้วกันกันกันกินว่าไงมันเข้าหาข้อเลย
แซ่บที่นี่นี่
นี่ พี่น้องเขามาเบิ่งแล้วกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเด้อพี่น้อง ครับโอกาสหน้าก็สิมารายงานพี่น้องอีกนะครับเด้อ ครับ สวัสดีครับ